สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ ความรักเป็นคำที่ยากจะหาคำใดมาอธิบายให้ครบสมบูรณ์ได้ครับ แม้แต่ภาษากรีกคำว่ารักยังถูกแบ่งประเภทและความหมายไปเป็นอีกหลายคำนะครับ ในพระธรรมยอห์นบทที่ สิบสาม ข้อ สามสิบสี่ เราให้บัญญัติใหม่ไว้กับพวกท่าน คือให้รักซึ่งกันและกัน เรารักพวกท่านมาแล้วอย่างไร ท่านก็จงรักกันและกันด้วยอย่างนั้น พี่น้องครับ คำว่าบัญญัติคือกฎหรือข้อบังคับที่ทุกคนต้องทำตามนะครับ พระเยซูได้ระบุถึงสิ่งที่ต้องทำกับคนที่ตั้งใจจะติดตามพระเยซู คือให้มีและใช้ความรักกับครอบครัว ทีมงาน และทุกคนด้วยความรักของพระเยซูนะครับ พระเยซูพูดว่าเรารักท่านมาแล้วอย่างไร นั่นสิครับ ความรักที่พระเยซูรักเราเป็นอย่างไร ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่ สิบสาม ข้อ สี่ถึงเจ็ด ความรักนั้นก็อดทนนานและมีใจปราณี ความรักไม่อิจฉา ไม่อวดตัว ไม่หยิ่งผยอง ไม่หยาบคาย ไม่เห็นแก่ตัว ไม่ฉุนเฉียว ไม่ช่างจดจำความผิด ไม่ชื่นชมยินดีในความอธรรม แต่ชื่นชมยินดีในความจริง ความรักทนได้ทุกอย่าง เชื่ออยู่เสมอ มีความหวังและความทรหดอดทนอยู่เสมอ พี่น้องครับ ความรักของพระเยซูนั้นอดทนนาน แล้วก็มีสิ่งต่างๆตามพระเจ้าของพระเจ้าตอนนี้นะครับ ในคำว่านานตามภาษาเดิมมีความหมายว่านานจนกว่าจะตายจากกันไปเลยนะครับ วันนี้เรารักทุกคนด้วยความอดทนแบบพระเยซูหรือเปล่าครับ ขอพระเจ้าเมตตาเราที่เราจะไม่อยู่ในบทบาทของพระเจ้านะครับ วันนี้พระเจ้าเตรียมกานุภาพทรงรักเรา จึงประทานทางออกที่จะนำเรามาถึงการเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับ สิ่งที่พระเยซูเป็นก็คือความรักของพระองค์จะนำการเปลี่ยนแปลงมายังคนที่พระองค์รักและรักพระองค์ ผมขอย้ำอีกครั้งนะครับว่า วันนี้เราต้องไม่อยู่ในบทบาทของพระเจ้า คือรักใครก็อยากจะไปเปลี่ยนเขาให้เป็นแบบที่เราคิดนะครับ นี่คือปัญหาใหญ่นะครับ เพราะเราเองเป็นคนหนึ่งที่ผิดบาปและผิดแบบไปจากการสร้างของพระเจ้า พี่น้องครับ ขอให้เรารักแบบพระเยซูนะครับ คือเราจะอดทนกับทุกคน และให้เราอธิษฐานวิงวอนเผื่อพวกเขาที่เขาจะรักพระเยซู และยอมที่จะรับการเปลี่ยนแปลงจากพระองค์ ความรักแบบพระเยซูที่เราต้องเลียนแบบคืออดทนนาน ไม่ใช่ใช้ความรักที่เรามีไปเปลี่ยนแปลงเขา เพราะนั่นคือสิ่งที่พระเยซูจะทำนะครับ ในส่วนของเราคือเราต้องอดทนกับเขานานจนเขาเห็นว่าความรักของพระเยซูนั้นเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา จนตัวเขาเองก็ยอมให้ความรักของพระเยซูมาเปลี่ยนแปลงตัวเขาเช่นกันนะครับ พี่น้องครับให้เรามาอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรักอันมั่นคงของพระองค์ ที่ยังคงดำรงอยู่ในชีวิตของเรา พระองค์เจ้าค่ะ ขอพระเจ้าเมตตาที่จะเรียนรู้และก็เลียนแบบจากความรักของพระองค์ว่าพระองค์ทรงรักเราและอดทนกับชีวิตของเราอย่างมากมาย ในความผิดบาปของเรา พระองค์ทรงยอมเสียสละชีวิตของพระองค์เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงเรา ขอทรงโปรดเมตตาเราด้วยที่เราจะเลียนแบบความรักของพระองค์ไม่ใช่ที่จะไปเปลี่ยนแปลงคนอื่น แต่เพื่อเราจะอดทนนานเหมือนที่พระองค์ทรงอดทนกับเรา ขอพระวิญญาณของพระเจ้าที่จะประทานความอดทนให้กับเราที่จะรักแบบพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาเรา ที่จะอธิษฐานเผื่อตัวเองที่จะอดทน และอธิษฐานเผื่อพวกเขาที่จะยอมรับความรักของพระองค์และความรักของพระองค์จะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลง ขอพระเจ้าเมตตาพวกเราด้วยพระองค์เจ้าค่ะ เราอธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ